สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้จะทำเมนูต้มเปรตปลาไหลค่ะ นี่ค่ะปลาไหลล้างน้ำส้มสายชูสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่เมี่ยงเด้อค่ะพี่น้องใส่เมี่ยง นี่ค่ะ เบิ้งหม้อเด้อค่ะนี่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 ค่ะ หม้อต้มเปรตปลาไหลอะค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ มีปลาร้าปลาร้าบอง แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำปลาร้า นี่ค่ะ น้ำต้มเป็ดเด้อค่ะนี่ ใส่รสดีน้ำเด้อค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้กับ FC ดู อันนี้ปลาไหลเราก็หามาจากนานะคะ เป็นอาหารเมนูที่สอง เป็นต้มเป็ดปลาไหลค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันมากินน้ำกันเด้อค่ะ แซ่บๆน้ำกันเลยค่ะ เบิ้งน้ำสีน้ำกับตาแซ่บแล้ว กุ๊กวันนี้ก็คือ น้าบุญเกิดวันนา น้าบุญเกิดวันนาเป็นคุกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้าบุญเกิดวันนาค่ะเมื่อนี้เราเป็นกุ๊กเราเทศกับข้าวแซ่บแซ่บ นี่ค่ะ ต้มเป็ดปลาไหล หน้าแดงค่ะ ซื้อเลนเราซื้อแดง มีน้องเดือนใจวันนาโอ้ตาแซ่บแท้ นี่ค่ะ ต้มเป็ดปลาไหลต้มทั้งตัวเลย แซ่บๆนำกันเด้อค่ะมื้อเนี่ย เมนูเด็ดเด็ด
ส้มมะขาม
อ้าวใส่มะขาม ใส่มะขามลงไป แต่แซ่บค่ะพี่น้อง
แล้ว ปลาหม้อไว้
ปิดฝาหม้อ
หน่วยก่อน ลดก่อน
ปิดฝาให้เดือด ให้เดือดก่อนนะคะพี่น้อง โอ้ เดือดคักค่ะพี่น้อง ต้มปลาไหลอะค่ะ ปาดเป็นตาแซ่บเด้อค่ะเด้อนี่ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บโอเคยัง
ให้มันอ่อน
อ่อนเลยใส่อะไรอีก ปาด เบิ้งค่ะพี่น้องตักใส่ถ้วยแล้วเด้อค่ะ เป็นตัวเป็นตัวเลย ต้มเป็ดต้มเป็ด เตือนใจเอาถ้วยมาให้ไอ้ใบหนึ่ง อ๋อ พี่น้องเบิ้ง อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง เบิ้งหาง หางมัน ถ้วยมาอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้ เบิ้งค่ะพี่น้อง ป๊อด ต้มเป็ดปลาไหล แต่แซ่บน้ำกันเด้อค่ะ โอ้
เอาทุกงอเลยค่อยๆเลยตัวนี้
ตัวใหญ่ยังดอก ป๊าด ตาแซ่บค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะต้มเปรตปลาไหล ป๊าด ไปได้ไหม